สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูตัว capstart ครับ ของมอเตอร์ปั๊ม Hayward Super Two ครับ เป็น Super Two หนึ่งจุดห้า แรงครับ หนึ่ง หนึ่งทับสอง HP ครับ Hayward Super Two ปั๊มแรงครึ่งครับ เราจะมาดูกันว่าตัว capstart นั้นมีขนาดเท่าไหร่ครับ นี่คือตัว นะครับสเปคของ capstart ของตัว Hayward Super Two Pump ครับ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ไมโครฟารัดครับ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ไมโครฟารัดนะครับสเปคโวลต์ที่ระบุครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า โวลต์ terminal เป็นแบบนี้ครับ วันนี้จากลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ